ณศาลจังหวัดแพร่ คดีระหว่างนายปรีชา โจทก์ฟ้องขับไล่จำเลย คือนางสาวสุมาลี ออกจากอาคารพาณิชย์ที่เช่า โดยอ้างเหตุว่าจำเลยได้ต่อเติมดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้อเท็จจริงปรากฏว่า การต่อเติมดังกล่าวโจทก์ทราบมาโดยตลอดมิได้ทักท้วงแต่อย่างใด จนกระทั่งทั้งสองผิดใจกัน โจทก์จึงนำเรื่องนี้มาเป็นเหตุแห่งการฟ้องร้อง ทนายสมศักดิ์ ทนายความฝีมือดี จากสำนักงานสมศักดิ์ทนายความ เป็นทนายจำเลยในคดีนี้ โดยมีเลขาสีชา ผู้ช่วยคนเก่ง คอยสนับสนุนข้อมูล เรียนท่านศาลที่เคารพ เสียงทนายสมศักดิ์ดังกังวานในห้องพิจารณาคดี โจทก์เบิกความว่าจำเลยต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่ข้อเท็จจริงคือโจทก์ได้ทราบและเห็นการต่อเติมมาโดยตลอด อีกทั้งยังมาดูการก่อสร้างหลายครั้ง การกระทำของโจทก์จึงถือเป็นการอนุญาตโดยปริยาย ตามหลักกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 538 ที่ว่า การเช่าอสังหาริมทรัพย์ ถ้ามิได้มีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดเป็นสำคัญ ท่านว่าจะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไหม และหากมีการต่อเติมดัดแปลงที่ผู้ให้เช่ารับรู้ ย่อมถือว่าเป็นการตกลงยินยอมโดยปริยาย ย่อมฟ้องขับไล่ผู้เช่ามิได้ ทนายโจทก์ลุกขึ้นค้าน พยานโจทก์ขอยืนยันว่าโจทก์ไม่เคยอนุญาตให้จำเลยต่อเติมอาคารแต่อย่างใด การที่โจทก์ไปเยี่ยมเยียนอาคารเป็นเรื่องปกติในฐานะผู้ให้เช่า เรียนท่านศาล ทนายสมศักดิ์ยังคงสงบ พยานโจทก์เบิกความว่าไปเยี่ยมเยียนอาคารตามปกติ แต่พยานจำเลยจะแสดงให้เห็นว่าการเยี่ยมเยียนนั้นเป็นไปเพื่อดูความคืบหน้าของการต่อเติม ทนายสมศักดิ์หันไปทางพยานโจทก์ ท่านทราบหรือไม่ว่าจำเลยได้ใช้จ่ายเงินจำนวนมากในการต่อเติมอาคารนี้ ทราบครับ พยานโจทก์ตอบสั้นๆ และท่านทราบหรือไม่ว่าจำเลยได้แจ้งให้ท่านทราบถึงแผนการต่อเติมตั้งแต่แรกเริ่ม พยานโจทก์ชะงักไปครู่หนึ่ง จำเลยเคยปรึกษาแต่โจทก์ไม่ได้ให้ความเห็นชอบอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ได้ทักท้วงใช่ไหมครับ ทนายสมศักดิ์ย้อนถามอย่างนุ่มนวลแต่เฉียบคม พยานโจทก์เงียบไป หลายสัปดาห์ต่อมา ในวันนัดฟังคำพิพากษา ทนายสมศักดิ์และเลขาสีชานั่งรออย่างใจจดใจจ่อ เสียงท่านผู้พิพากษาดังกังวาน ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าโจทก์ทราบถึงการต่อเติมอาคารมาโดยตลอด มิได้ทักท้วงหรือห้ามปรามแต่อย่างใด การที่โจทก์ปล่อยให้จำเลยลงทุนลงแรงต่อเติมอาคาร ถือเป็นการอนุญาตโดยปริยายตามพฤติการแห่งคดี เมื่อโจทก์อนุญาตให้ต่อเติมแล้ว จะนำมาเป็นเหตุฟ้องขับไล่ในภายหลังหาได้ไหม
พิพากษาให้ยกฟ้องโจทก์ เสียงค้อนกระทบโต๊ะดังขึ้น บ่งบอกถึงการสิ้นสุดการพิจารณาคดี ทนายสมศักดิ์หันมายิ้มให้สิชาด้วยความโล่งใจ เก่งมากค่ะทนาย สิชากล่าวด้วยรอยยิ้มเมื่อเดินออกมาจากห้องพิจารณาคดี ขอบคุณนะสิชา ที่ช่วยเตรียมข้อมูลอย่างละเอียด คดีนี้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งความเงียบก็เท่ากับการยินยอม กฎหมายไม่ได้มองแค่ตัวอักษร แต่ยังมองถึงเจตนาและการกระทำที่สะท้อนถึงเจตนานั้นด้วย ความสัมพันธ์ใด ๆ ก็ตาม หากมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจ ควรมีการพูดคุยและแสดงออกอย่างชัดเจนตั้งแต่แรก เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะบานปลายในภายหลัง